เชิญรับฟังได้ค่ะ
สวดสวด
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า <laughs> ว่าบ่เป็นแล้วค่ะล้ำโลดแล้ว
ถูกใจอาตมา ไม่ต้องว่า
ขอบคุณค่ะ โอ้ เรา จากพันยูเหนือเก่า ลูกบูชา ไว้ กะมอน
บักลาเป้าลาบักเป้าให้แม่นะ
สาธุเด้อคุณพระพุทธขอให้มาบังหลัง คุณพระธรรมขอให้มาบังหน้า คุณบิดามารดาให้มากำมาเลียน
ปาด
คุณพระสงฆ์องค์พระพุทธเจ้า ลูกย่าไว้ ลาวังเสียนโอ้ ยนอ สาธุเด้อข้าขอกล่าวบาทเพียนตามเบียงที่เป็นมา ตามภาษาบาลีพุทธองค์เป็นสอนสี ฟังให้ดี เข้าเช่าไทยทุกหมู่เหล่าศาสนาพุทธแต่บูชาตนศาสนา โอ้ยน้าแม่บุญของเราทำไว้แม่นเป็นบุญแนวใด12 เดือนเที่ยงแต่ สิแปลให้ว่าสู่ฟังเออ โอ้ยน้าทานฟังประวัติพื้นบ้านโบราณตั้งแต่เก่า ตั้งแต่เด็กแต่เก่าโบราณเท่าเป็นกล่าวมา คำโบราณเป็นเราว่าเดียนอาย เดียนนั่นคือเดียนอายเพิ่นมีบุญของเขาใน เดือนนี้นั่นเดือนสองนั่นคือเดือนนี้เพิ่นมีบุญพันกรรมให้ชื่อจำเอาเด้อทาน ไปเอาสองกันหลานลา กันหาสาลีเข้าในเมืองในเดิน พวกผู้เฒ่าพากันเช็ดน้ำตา ตอนมาที่ลงป่าใหม่ อยู่ดงใน หนักไฟหวาน พระเวทเป็นก้อนกุมารต่อสะพานตรงย่างบาน พระอินทาแปลงร่างมาขวางทางเป็นเสือโค มาที่เห็นและยืนงองตอนตะวันมันคำคอย มาที่น้อยเอากระสันเป็นลำพัน ถึงฤดูเดือนหน้าเมษากะพ้นผ่านเป็นบุญใหญ่ทุกสงกรานต์เอาพระลงอาบน้ำพวกลูกหลานพากันมาสวงน้ำบูชาคุณพ่อกับแม่ พวกเฒ่าแก่มาผู้แขนลูกเต้า ไว้พ้นให้จงเจริญ ถึงเดือนหกพ้นกระเต้าเอาบุญบังไฟใหญ่บังไฟแสน ส่งไปถึงพ่อพญาแถนผู้อยู่ทางสวรรค์ฟ้า ให้ฝนตกลงมาสู่พื้นเจ้านานั้นได้เหตุงาน ถึงเดือนหกนั่นละป้าแม่นบ่ล่ะ
ไหอีหลีหรือไหอีเหรียญเลยเนี่ย
น้ำมูกไหลเลยค่ะ
โอ้เอาต่อไม่เอาต่อ
เออ
โอ้ยนอตาอ่านฟังประวัติพื้นบ้านโบราณตั้งแต่เก่า ตั้งแต่กกแต่เก่าโบราณเก่าเพิ่นกล่าวมา เดือนหนึ่งนั้นคำโบราณเพิ่นเอิ้นว่าเดือนอายเพิ่นมีกองบุญเก่ายาย เดือนสองนั้น คำโบราณเพิ่นว่าไว้คือเดือนนี้ เพิ่นมีบุญ พันกรรมไม่จือจำเอาเด้อทาน เดือนสามปั้นกระเต้า เอาบุญปั้นเขากี เดือนสี่บุญพระเวทพระสงฆ์เทศ13กันเด้อว่าทาน ไทยเอาสองล้านลาคณาสาลี เอาในเมืองเนเด้อย พวกผู้เฒ่าพากันเจ็ดน้ำตาก่อนมาที่ลงป่าไม้ อยู่ลงไง มักไฟหวาน พระเวททานกุมารต่อสะพานของเมืองบาน พระอินทา แปลงร่างมาเป็นทางถึงเสือโค ง มาที่เห็นแล้วยืนงงแสงตะวันมันตำคอย มาที่น้อย เอากระสัน แสนลำพัน ถึงและดูเดียนาเมษากะพ้นผ่าน เป็นบุญใหญ่จุดสงกรานต์เอาพระลงอาบน้ำพวกลูกหลานพากันมาสงน้ำบูชาคุณพ่อกับแม่
รับปิ๊บรับปิ๊บรับปิ๊บ
พวกเจ้าแก่มาผู้แก่ลูกเต้าอวยพรให้จงเจริญ ถึงเดือนหกเป็นกระเต้า เอาบุญใหญ่บังไฟแสน ลงไปถึงพ่อพญาแถนผู้อยู่เทิงสวรรค์ฟ้า ให้ฝนลงสู่พื้นเจ้าหน้านั้นได้เฮ็ดนา ถึงเดือนเจ็ดนั่นละป้า เป็นเรียกว่าบุญช้ำนา ไปนิมนต์เอาพามาสวดน้องคุณบาน ส่งผีไม้ ผีหลวงเก่าย้ายมาควงบ้าน พวกลูกหลานก็ที่ได้อยู่ สุมพ่อแม่พี่น้องลุงป้าที่อยู่เย็น
รับปิ๊บรับปิ๊บรับปิ๊บ
ถึงเดือนแปดเพิ่นกะเต้าเอาบุญใหญ่เข้าพรรษา พวกผู้เฒ่าพา กันมาถือศีลต้องตามพุทธองค์เพิ่นทรงไว้
ทีนี้บ่แม่นเด้อ
ตกมาถึงเดือนเก้า บุญเก่า พระดาเดือน ซ้ำไปถึงพ่อไป ผู้แต่งฝนแต่งมา สาธุเด้ ขอให้ฝนหลั่งลงสู่พื้นให้เต็มนาเต็มทง พวกผู้ข้าที่ได้ทำบุญส่งขอเชิญเทพเจ้า อยู่ทั้งฟ้าตาลาพระ นอน ถึงเดือนสีเปิ้นกะเต้าเอาบุญนอเข้าสาก ฝากถึงญาติพี่น้องพ้องเสียที่จากไป เชิญวิญญาณมากินข้าวโภชนาอาหาร มีของหวานและของคาวลูกแต่งพา มาพร้อม เชิญแม่มากินก่อนแม่ไปอยู่ทางใด ยอมที่บ้านเพิ่นก็ได้ตกดอย วิญญาณแม่ได้ยินเสียงลูกน้อยเอิ้นจอยจอย มากินข้าวเถิดแม่เอ้ยน้อง เดี๋ยวอีก เดือน 11เพิ่นก็เต้าเอาบุญใหญ่ออกพรรษา พวกครูบากลาสุขได้ชื่นชมชโย เดือน 12เพิ่นก็เต้าเอาบุญ เป็นบุญมหาชาติ เป็นบุญใหญ่มหาศาลพวกลูกหลานพากันเฮ็ดตั้งแต่เดินดาเขา คำโบราณเคยว่าเดือน 12น้อง 14 12 เดือนบุญก็มีเท่านี้สิลงไว้ ก่อนแม่ น้อง
สวดสวด
สาธุ สาธุ สาธุค่ะทำนองไอ้กาฬสินธุ์ว่าคันค่ะคุณแม่เปียนวิภาดา จากบ้านนาวัวตำบลไทรข้าวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยก็ได้กล่าวคำไอ้หมอลำล่องอันตั้งแต่เดือน 1ถึงเดือน 12ครบหลักสูตรประเพณีไทยมาตลอดนะคะก็ขอกล่าวคำก่อนต่อไปนี้จักน้อยหนึ่งนะคะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอก้มกราบท่านนายก ขอยอยกพระพุทธศาสนา ทั้งสามหลักสถาบันคู่ชาติมา ไทยทั่วฟ้าคู่ชาติคู่แผ่นดิน ขอท่านทรงบัญญัติเอาไว้ในกฎหมาย ช่วยปกป้องภัยพิบัติทุกทั่วหล้า พุทธบริษัทขออาสาช่วยนำพา พระพุทธศาสนา คู่ไทย คู่ฟ้า ให้ยั่งยืน สาธุ
สวด สวด ทั้งผู้เป่าละผู้นำละผู้ลำนำพร้อม